น่ารักมากเลยอ่ะ นั่งฟรีด้วยทุกคนบอกเลยว่าต้องมาฟรี ที่นี่ก็คือขอแฟนใหม่ ใครอกหักมาปุ๊บยังไม่ต้องเที่ยวเลย มาญี่ปุ่นมาวัดนี้ก่อนเลย สวยมาก
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนแล้วในช่อง
TUD。
ชื่อได้นะคะเดี๋ยววันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมากิน
はいはい。
แล้วก็มาเที่ยวย่านอาซากุสะนั่นเองทุกคน อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีร้านอร่อยๆร้านใหม่ๆที่แบบว่าตอนนี้ญี่ปุ่นแบบว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยบอกได้เลยว่านิยมกันมากๆ แล้วก็มีจุด location ที่ถ่ายรูปมุมใหม่ๆมาฝากกันด้วย
そうそう。
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอาซากุสะเนี่ยจะมีอะไรอร่อยๆและสถานที่เที่ยวจะมีอะไรบ้างงั้นไปดูกันเลย
行きましょう。
โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นสถานที่เที่ยวแรกนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตึก information อยู่ข้างหน้าอาซากุสะเลยนะ ขึ้นมาที่ชั้น 8 แล้วพอขึ้นมาแล้วนี่เราจะได้วิวแบบนี้ จะเห็นทั้งโตเกียวสกายทรีด้วย สุดยอดอันนี้แบบเห็นชัดมากเลยนะ ตรงนี้นี่คือเห็นชัดมากๆทุกคนแล้วก็ยังไม่หมด ยังมีตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นอาซากุสะนั่นเองนะคะ ถ้าเดินมาใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวให้มิจิเข้าไปดูใกล้ๆ เราจะมองเห็นอาซากุสะตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ
ね、浅草寺が見えるね。
ใช่เห็น Sensoji ได้แบบชัดๆเลยทุกคน คือโหสวยมาก นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ แต่ยังไม่หมด บนชั้น 8 นะคะ นอกจากจะมีวิวที่สวยแล้วยังมีร้านกาแฟด้วย มีตรงนี้ทุกคน ก็สามารถที่จะขึ้นมาได้ จะมาขึ้นมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย จะไม่ดื่มกาแฟก็ได้นะ ขึ้นมาได้ หรือว่าจะแบบจะมานั่งชิลนั่งพักอะไรเงี้ย นั่งถ่ายรูปกินดื่มกาแฟที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วขึ้นมาก็ไม่เสียเงินด้วย ดีมาก หลังจากที่เราไปดูวิวมาเรียบร้อยนะคะ พอลงมาฝั่งตรงข้ามเราก็จะมาเจอกับวัด Sensoji เลยเนาะ
ね、雷門。
คือว่า ง่ายมาก เพราะว่าวิวฝั่งตรงข้ามเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินขนมด้วย เป็นไง
ที่นี่ซอย仲見世通り。
สวยไหม อันนี้ชื่อว่านากามิเซโดริ
うん。
ใช่ไหม ก็จะมีแบบร้านขายของที่คนไทยก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
ね。
นี่ทุกคนก็จะสังเกตได้ว่ามีร้านแบบขายของเยอะนะ อันนี้เรามาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ね。ね。
แต่จะมีร้านหนึ่งเป็นร้านเมลอนปังนั่นเองทุกคน ชื่อร้านว่า Arteria Bakery นั่นเองนะคะ ที่เขาจะขายเมลอนปัง เดินมาตามมาเลย เดี๋ยวจะพาไปกิน อันนี้เนี่ยเป็นร้านดังเลยนะ
ね。
เห็นไหมมีคนเยอะด้วยร้านนี้ร้านนี้
คนเยอะ
นี่ทุกคนร้านนี้เลย อันนี้คือเมลอนปังนะคะ นี่ น่ากินมาก นี่ทุกคนอันนี้คือเมลอนปังที่เราบอกนั่นเองนะคะ สังเกตได้ว่าลูกใหญ่มาก
ね、大きいね。
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
300円。
อันนี้ราคา 200 เยน เป็นเงินไทยก็ 60 บาท ถูกมากเลยนะ แล้วคือยังร้อนๆอยู่เลย ข้างนอกกรอบๆ เดี๋ยวจะกินให้ดู ข้างในแบบนุ่มๆอ่ะแล้วก็เมลอนปังเนี่ยเขาข้างนอกผิวเขาจะกรอบๆนะแล้วมีแบบเหมือนแป้ง
でしょ。
แล้วกลิ่นหอมมาก แต่สุดยอดนะเมื่อกี้เห็นป้ายหน้าร้านป่ะ
うん。
วันหนึ่งเขาขายได้40,000 ลูกกันนะ
ね。
โอ้โห
すっごい。
อบไม่ทันกันเลยทีเดียว อันนี้คืออย่างแรกนะคะที่อาซากุสะดังมาก โอเคเดี๋ยวกินนี้เสร็จเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ สวยมากทุกคนตอนนี้ซากุระบานแล้วนะตอนนี้เพิ่งจะเป็นเกือบจะสิ้นเดือนมีนานะแต่ปีนี้บานเร็วมาก จริงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นซากุระนะแต่ว่ายังบานแบบไม่สุดเลย
うん。
เนาะยังมีแบบว่าเริ่มบานมานิดหน่อยจริงๆเนี่ยถ้าสักประมาณสัปดาห์หน้านี่ก็น่าที่จะ เต็มที่เลย
うん、สวยเนาะ
สวยๆคิดว่าประมาณสิ้นเดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังสวยเลยแหละเดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปแถวนี้แล้วก็ไหว้พระข้างในกันดีกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกันต่อ
ฮยอง
<laughs> ไปถ่ายรูปกัน นี่ทุกคนอันนี้คืออาซากุสะจินจานั่นเองนะคะอยู่ข้างๆกับวัด Sensoji เลยนะเดินมาง่ายมากประมาณ10 วินาที <laughs> คือจริงๆมันมองเห็นเลยแล้วตรงนี้ซากุระบานแล้วอ่ะสวยมากดูดิ อุ้ย อันนี้คือสายพันธุ์โซเมโยชิโนะนะคะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีซากุระเยอะใช่ป่ะแต่ว่าถ้าบอกว่าซากุระญี่ปุ่นจะต้องพูดถึงซูเมโยชิโนะนั่นเองแล้วนี่ก็คือซูเมโยชิโนะ บานแล้วนะตอนนี้เริ่มบานเอ้ยอันนี้เห็นใกล้มากเลยอ่ะพี่ดูดิ <laughs> ดูดิ โอ้ใกล้มาก สวยมากทุกคนแล้วก็อันนี้คืออาซากุสะจินจานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระตรงนี้ก่อนไหนๆมาแล้วก็เหมือนกับว่าขอพรเป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะก็แนะนำว่าจริงๆเนี่ยอาซากุสะเนี่ยสามารถมาได้ตั้งแต่เช้าเลยทุกคนไปไหว้พระ ซากุระ ซากุระ สวยมาก
สวยมาก
โอ้แถวนี้เริ่มบานแล้วนะรู้สึกว่าแบบโดนแดดทุกคนถ้าแบบโดนแดดจัดๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะบานเร็วกว่าเพื่อน ถ้าไม่ค่อยได้โดนแดดมันก็จะแบบบานช้าเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปซูมิดะคาวะกันต่อดีกว่า เดินมาตรงนี้อันนี้ดีมากตรงที่แบบว่าจะเห็นแบบมีสวนสนุกด้วยนะ เป็นสวนสนุกแบบสาธารณะนะแต่ว่ากิ๊กชอบอันนี้มากเลยรู้สึกว่าแบบเขาเอาต้นไม้ไว้ตรงกลางเนาะแล้วก็เอาแบบเหมือนมีสวนสนุกของเด็กๆอะล้อมรอบอะน่ารักมากตรงเนี้ย นี่ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึง อะไรนะ ซูมิดะคาวะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรง หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นคาวะก็คือแม่น้ำแต่ตรงนี้โหเห็นโตเกียวสกายทรีชัดมาก เห็นไหม คือชัดกว่านี้เนี่ยไม่มีแล้วนะอันนี้ชัดมากๆเลยนะเห็นแบบสุดยอดไปเลย แล้วก็นี่ต้นไม้ที่ทุกคนเห็นซ้ายขวา อันนี้นี่จะเป็นซากุระแต่ว่ายังไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะตรงเนี้ย อาจจะด้วยความที่แบบว่าตรงนี้เนี่ยพอมีลมก็จะ อากาศรู้สึกแบบเย็นๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแถวแม่น้ำดีกว่า เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยจะเป็นซากุระแล้วเดี๋ยวจะ พาเดินดูกัน มา นี่ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟด้วยนะ แล้วแบบโอ้โหดูวิวดีมากเลย สวยไหมมีซากุระด้วย โอ้โห ตรงนี้แบบว่าเริ่มออกดอกแล้วนะทุกคน ตรงนี้สวยมากแล้วดูบรรยากาศแบบ มองฝั่งนี้เป็นซากุระ มองฝั่งนี้เป็นโตเกียวสกายทรีโอ้โห อันนี้คือ location ที่ดีมากๆ จะมาถ่ายรูป จะมานั่งดื่มกาแฟนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ สวยมากแล้วจริงๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยสามารถลงไปได้ด้วย นี่เป็นแบบนี้แล้วมีเรือด้วยนะทุกคน บริเวณรอบๆก็จะมีร้านกาแฟนะ มีประมาณสัก2ร้านได้ก็สามารถที่จะแบบมานั่ง ดื่มกาแฟชมวิวได้ และนี่คือ ซูมิดะคาวะนั่นเองนะคะ แม่น้ำซูมิดะนะไม่เจเนาะ
隅田川。
แม่น้ำซูมิดะนะคะ เราสามารถที่จะเดินลงไปข้างล่างได้ด้วยนะจริงๆอ่ะ เห็นไหมมีคนเดินอยู่ข้างล่างด้วย แล้วตอนนี้มีรถไฟผ่านด้วย
ね。
สวยมาก นี่ทุกคนตอนนี้เรามากันอีกศาลเจ้าหนึ่งแล้วนะคะ ที่นี่ชื่อว่า Matsuchiyamashoden นั่นเองนะคะทุกคน สวยมาก
ずっと赤いんだね、これは。
โอ้เฮ้ยต้นอันนี้คือแบบว่าแดงตลอดเลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นช่วง ใบไม้ผลินะ แต่ก็ยังแดงอยู่เลยนะ ศาลเจ้านี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย มีความสวยงามแบบมากๆ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปด้วย มาเดี๋ยวจะพาไปดู ข้างในนี้เนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นเทพเจ้าที่อยู่ที่นี่นะ แล้วเหมือนกับว่าถ้าใครจะขอพรหรือขออะไรที่นี่เนี่ย จะต้องบนบานด้วยหัวไชเท้า จริง นี่คือเรื่องจริง แล้วก็ พอเข้ามาแล้วนะ ให้เดินเลี้ยวขวามาตรงนี้ มาตรงนี้ เดินเข้ามาจะเจอกับสวนญี่ปุ่นทุกคน และที่สำคัญนั่นก็คือ เราจะได้วิวแบบนี้ สวยมาก
You were thinking, babe, your thoughts are only getting louder.
นี่คือเป็นมุมถ่ายรูปที่แบบว่า คนยังแทบจะไม่รู้จักเลย คนรู้จักน้อยมากๆ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะ เพราะว่า วิวสวยคือเป็นบรรยากาศเป็นแบบญี่ปุ่นจริงๆเลย ข้างล่างเนี่ยจะได้ยินเสียงน้ำไหม ไม่แน่ใจทุกคนได้ยินเสียงน้ำป่ะนะ จะมีคล้ายๆกับเป็นบ่อปลาคาร์ฟทุกคน อยู่ด้วย แล้วข้างบนก็แบบเป็นวิวโตเกียวสกายทรีแบบนี้ เดี๋ยวกิ๊กกับมิจิถ่ายรูป ถ้าถ่ายแล้วขึ้นรูปมา ภาพจะได้แบบนี้
As long as you don't say that it's over now, that it's over. We used
สวนที่กิ๊กบอกเนี่ยสามารถที่จะเดินลงไปได้ด้วย สวยมากเนี่ยนี่คือทางเดินเลยนะ
hold on, but now it's over.
โอ้
It can't be
บรรยากาศดีมากเลยนะ คือมีความแบบเป็นญี่ปุ่นจริงๆเลยอะ เหมือนอยู่เกียวโตอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ね、日本庭園や。
<laughs> เออ นี่ทุกคนบรรยากาศสวนจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือสวนที่อยู่ในวัดนั่นเองนะ นอกจากได้เห็นวิวสวยแล้ว สวนก็สวยมากเลยอะ และคือตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนบ่อนะ แล้วก็มีปลาด้วย สวยมาก ปลาคาร์ฟเยอะมากเลยแถวเนี้ย ตรงนี้ก็จะแบบมีต้นไม้ อันนี้คือแบบเป็น feel สวนญี่ปุ่นนะ อันนี้นี่คือเราอยู่ใจกลางโตเกียว แต่ว่าเหมือนเราอยู่เกียวโตเลย สวยมาก คือกิ๊กมาอาซากุสะเป็น10 รอบ ซึ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยนะ เพิ่งจะรู้เลยเนี่ยว่าอาซากุสะมีแบบนี้ด้วย สวยมากทุกคน เราจะไปขอพรในการซื้อหัวไชเท้า ไป เขาดังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก่อนเลย ใครจะขอเรื่องธุรกิจให้มาที่นี่ ถ้าซื้อหัวไชเท้าก็ไปข้างในแบบนี้นะคะทุกคน แล้วไปวางไว้ นี่ทุกคนแล้วดูในวัดนี้มีเหมือนรถไฟแบบนี้ด้วยนะ เรียกรถไฟดีป่าวะ
โอ้
โอ้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในกระเช้าแล้ว
ジェットコースター。
นี่เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ สามารถนั่งได้2คน
ね、
ที่สำคัญคือนั่งฟรีด้วย
ナンフリー。
เฮ้ยดีมาก น่ารักอ่ะ
おおおお、
เป็นแบบเหมือนลิฟต์นะ
楽しい。
เหมือนลิฟต์แต่แบบว่าเป็นลิฟต์รถไฟอะไรอย่างเงี้ยป่ะ น่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะ
ね、かわいい。
น่ารักมาก ขึ้นไปอย่างงี้ นั่งได้ครั้งละ2คนนั่นเองนะคะ เป็นแบบหนึ่งที่ที่แนะนำอยู่อาซากุสะมีแบบนี้ด้วย <laughs> นั่งฟรีด้วยทุกคนบอกเลยว่าต้องมาฟรี
ナンフリーด้วย
นี่ทุกคนเดินมาประมาณ1นาทีข้างวัดนะคะ ก็จะเจอกับเป็นเหมือนเป็นสวนเล็กๆนะสำหรับแบบคนแถวนี้ แต่ทั้งหมดต้นไม้ในสวนเนี่ยเป็นซากุระหมดเลย สวยมาก
บานแล้ว
อันนี้นี่ถือว่าเป็นโซนแบบใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ
うん。
คือจริงๆเนี่ยไม่ไกลจากวัด Sensoji เลย สามารถเดินมาง่ายๆ แต่คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักทางนั้นทุกคน แล้วดูวิวแบบนี้
โอ้
โอ้ สวยมาก อันนี้เป็นสวนเล็กๆนะ แต่ว่าทั้งสวนนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ต้นไม้ก็คือเป็นต้นซากุระทั้งหมดเลยทุกคน แล้วก็ได้วิวโตเกียวสกายทรีแบบชัดมาก แล้วเมื่อกี้เราเจอในอินสตาแกรมเมื่อกี้เลยนะ ก็คือตอนกลางคืนเขามีการเปิดไฟตรงนี้ด้วย
ね。
ถือว่าดีมากๆ ถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวช่วงซากุระอะไรเงี้ย สามารถมาเที่ยวตรงนี้เนี่ยทั้งกลางวันก็ได้ กลางคืนก็มาได้ แล้วโตเกียวสกายทรีเขาเปิดไฟด้วยเนาะ โหนี่ก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากมาแบบมาได้ตลอดอยู่จนถึงเย็นเลยก็ได้
名前が
เดี๋ยวใส่ location ไว้ให้ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร แต่รู้ว่าอยู่ข้างๆวัดเดียวกับเมื่อกี้โหตอนนี้คือบานแบบต้นนี้บานเยอะมากเลย สองต้นนี้นี่คือบานเยอะมาก นี่ทุกคนเรารู้แล้วว่าที่นี่ชื่อว่าอะไร ชื่อว่า ซันอะไรนะ
Sanyabori park。
Sanyabori park ที่นี่ชื่อว่า Sanyabori park ถามว่าทำไมถึงรู้นี่ไง ข้างหน้าสวนเขาเขียนไว้มันมีแผนที่อยู่นี่ โอเคเดี๋ยวไปสถานที่เที่ยวต่อไปดีกว่า ยังมีอีกเยอะเลยวันนี้ ด้วยสถานที่เที่ยวต่อไปนะคะ ชื่อว่าอิมาโดะจินจาก็คือศาลเจ้าอิมาโดะนั่นเองนะคะ ก็ในนี้เนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าเกี่ยวกับแมวแมวกวักแมวกวัก แต่ว่าเป็นหนึ่งในวัดที่ได้ชื่อว่าเป็น original ของวัดที่มีแมวกวักนั่นเองฮะไม่ธรรมดาไปดูกันดีกว่าว่า original นี่มีเหมือนป้ายแบบให้เขียนขอพรอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปแมวด้วยอะ
ここは縁結
เอ๊ะแฟนใหม่อ๋อที่นี่ก็คือขอแฟนใหม่ ใครอกหักมาปุ๊บไม่ยังไม่ต้องเที่ยวเลย มาญี่ปุ่นมาวัดนี้ก่อนเลย ขอแฟนใหม่ก่อนเลย หรือว่าถ้าแบบแฟนไม่ดีเลยว่ากูเบื่อจริง ๆ เลย มาวัดนี้เช่นเดียวกัน <laughs> ขอใหม่แม่งเลย ป้ายที่เขียนเขาก็จะเป็นรูปแมวกวักแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นแมวสองตัว ก็คือเหมือนกับว่าขอคู่นั่นแหละ ง่ายๆเลย อธิบายแบบเข้าใจง่ายมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า อย่างที่บอกไป ใครที่แบบอยากคู่อยากได้แฟนใหม่ขอแฟนใหม่เพิ่งอกหักมา แฟนเจ้าชู้ขอใหม่ไปเลย จริงๆ ไม่ต้องไปรอ หลังจากที่เราเที่ยวกันมาเยอะมากแล้วต่อไปแล้วก็หิวเป็นเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้กิ๊กจะมาแนะนำร้านอุนางินั่นเองนะ เดี๋ยวจะแบบว่ากินให้ดูร้านนี้เนี่ยอร่อยมากที่สำคัญคือราคาถูกมาก
ね。
อยู่ในอาซากุสะเลย ร้านนี้ชื่ออะไรมิจิ
Unatoto。
อุนะโตโตนั่นเองแล้วเราก็สั่งมาแล้ว นี่ทุกคนอันนี้เนี่ยราคาถูกมาก 550 เยนเป็นเงินไทยก็ประมาณ 160 บาท
ね、うなぎが160 バ
ถูกมากนะ เออปลาไหลญี่ปุ่นสามารถกินได้ในราคา 160 ก็ถือว่าถูกมากนะ ไม่ให้ต้องเสียเวลาไหนๆก็เที่ยวมาเยอะ กินข้าวก่อน <laughs> อาซากุสะเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อุนางิดังเหมือนกันนะ
ね。
มีร้านที่แบบดังๆ ร้านนี้ก็ดังเช่นเดียวกัน อืม อร่อย
うん。
เป็นยังไงคะคนญี่ปุ่น
อร่อยมาก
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 ไปทุกคนหลังจากที่เราไปกินข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันต่อนั่นก็คือคิบิดังโงะนั่นเองคิบิดังโงะ นี่ไงนี่ไงเขาเขียนว่าคิบิดังโงะ นี่เราก็จะมีคินาโกะเหมือนกับว่าเป็นผงคินาโกะนี้อร่อยมากเลยอ่ะ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เป็นยังไง
すごいね。まだね、あったかくてね。
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
にょんにょん。อร่อยเนี่ย
แล้วแบบมันจะลูกเล็กๆทุกคนแบบว่าเอ้ยลองกินได้แล้วราคาไม่แพงนี่ซื้อมาเท่าไหร่
350円。
350 เยนถูกมากประมาณแบบ115 บาท120 บาทถูกมากนะอันเนี้ยอ่ะชิมหน่อย
こうかな。
อ่ะ
飛ばしすぎや。
เดี๋ยวค่ะ หกเต็มเสื้อผ้าหมด อร่อยมากเลยเนาะแล้วก็มีความแบบหวานแบบไม่หวานมากทุกคนลองมากินดู หลังจากที่กินข้าวแล้วลองกินของหวานแบบนี้แหละอร่อยอร่อย ห้ามเดินกินจะต้องกินที่ร้านเลยทุกคนแล้วจะเป็นแบบนี้เป็นลูกเล็กๆเห็นปะ
ねえ。
อันนี้อร่อยมาก
お、くっついてる。ね。
คือ feel คล้ายๆแบบ จะโมจิโมจิหน่อยนะแล้วเป็นหวานหวาน ข้างนอกคือคิโนโกะแบบอร่อยมาก
ね。
อร่อยว่ะ มาถ่ายรูปกันสิ โอเคทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โอเคทุกคน
วันนี้กิ๊กกับมิจิแล้วก็พาไปดูหลายสถานที่เลยนะ
いや。ねえ。
รวมถึงของกินขนมของคาวทั้งหลายกันแล้วแต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ละกันหรือว่าใครที่เคยไปที่ไหนมาแล้ว หรือว่าเคยกินอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง
ね。
คอมเมนต์เขียนมาให้เราสองคนดูก็ได้เดี๋ยวเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนั่นเองนะคะ
はいよー。
หรือว่าประเทศไทยเปิดให้มาเที่ยวญี่ปุ่นได้เมื่อไหร่หรือว่าญี่ปุ่นเปิดให้เข้าได้เมื่อไหร่ก็ลองมาเที่ยวดูได้นะเพราะว่าอาซากุสะจริงๆเนี่ยยังมีสถานที่เที่ยวอีกเยอะมากจุดถ่ายรูปอีกเยอะมากเช่นเดียวกันโอเคหวังว่าคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วยและเจอคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย